ผ่านไปอีก สาม เดือนนะครับกับสภาวะการลงทุนที่หุ้นโลกยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนำโดยสหรัฐพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างกับพอร์ต Phongthorn TV มีปัจจัยการลงทุนเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับปรับพอร์ตไหมโดยเฉพาะในส่วนของหุ้นจีนนะครับฟังไปสั้นๆกับ Phongthorn TV ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับก็เดินมาบรรจบครบอีกครั้งหนึ่งกับวาระของตรุษจีนนะครับขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีของมังกรอะไรอะไรก็เติบโตดีนะครับพังงาดขึ้นมาพอร์ตใครดอยอยู่ก็กลับมากำไรนะครับพอร์ตใครกำไรก็ยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ติดตามกันต่อกับพอร์ต Phongthorn TV E-Class นะครับที่ทำมาตั้งแต่เดือนตุลาปี สองสิบเอ็ดนะถ้าตอนนี้ก็ประมาณ สอง ปีกว่าๆแล้วผมจะ ดี ซี เอ ทุกเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ด้วยเงินจริงๆเนี่ยแหละนะฮะเดินทางเพื่อการเกษียณวางแผนการลงทุนระยะยาวไปด้วยกันนะครับโดยผมจะปรับพอร์ตประมาณไตรมาสละครั้งนะครับอาจจะปรับหรือไม่ปรับก็ได้เนาะขึ้นอยู่กับปัจจัยการลงทุนในช่วงนั้นนะครับก็จะมาตรวจการบ้านด้วยว่าเฮ้ยเดือนสามเดือนที่แล้วเนี่ยเคยพูดอะไรไว้แล้วมันถูกมันผิดยังไงบ้างนะครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะลงทุนกันอีกสิบปีสิบห้าปีเนี่ยเราจะมีแนวทางยังไงนะครับเพื่อเจอแนวทางของตัวเองด้วยนะครับหรือว่าจะลองดูปัจจัยแล้วก็นำไปปรับใช้กับพอร์ตของท่านผมก็ไม่มีปัญหานะครับปัจจุบันเงินก็เดินมาเกือบ สี่แสนแล้วนะครับพอร์ตเราก็เริ่มพอใช้ได้แล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังถือว่าอีกยาวไกลนะครับวันนี้เราก็มีแบบคุยกันสั้นๆเนอะเพราะว่าปัจจัยการลงทุนเนี่ยก็มีคุยในคลิปอื่นๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทั้งจีนทั้งอเมริกาเนาะนะฮะทั้งยุโรปแล้วก็ทั่วโลกนะครับก็สามารถไปติดตามดูได้ในคลิปช่อง Phongthorn TV นะครับวันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องพอร์ตอย่างเดียวเนาะแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็น E-Class อยู่นะเพราะว่าทาง เอส ซี บี ก็ออกมา สี่สิบหก กองนะครับก็ยังถือว่าเออจริงๆก็ไม่ได้ถูกใจมากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีทาง เอ่อ เค เค พี เนาะทางดามออกมาเป็น E-Class เพิ่มเติมแล้วนะฮะหลังจากที่ผมบอกให้จะกระโดดไป อี ที เอฟ ปุ๊บนะกฎหมายภาษีก็ออกมาเลยนะฮะช่วงปลายปีที่แล้วนะเดี๋ยวขอเราดูก่อนว่าทางดามเนี่ยจะมีกองทยอยออกมาหรือเปล่านะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็คงออกมากองแรกก่อนเนาะตัว NASDAQ นะฮะมาดูตลาดว่าได้รับการตอบรับดีไหมนะแล้วก็คงเตรียมออกมาเป็นแผงอีกเยอะๆแน่นอนนะครับถ้าถึงเวลาพอจะมีกองสักนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสมควรแก่การที่จะย้ายค่ายย้ายสีหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าเราก็ไม่ได้ยึดติดนะว่าต้องเป็น E-Class นะครับเพราะว่าเพื่อให้การลงทุนเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายที่สุดนะแล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยก็ต่ำมากๆบาทนึงนะแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านที่ฟังช่อง Phongthorn TV อยู่แล้วมีข้ออ้างเอ้ยโหการลงทุนมันยากจังเลยนะมันต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่านะครับเราสามารถเริ่มได้ง่ายๆโดยวิธีการนี้นะครับแต่ต่อไปถ้ามีเครื่องมืออื่นหรือแพลตฟอร์มอื่นที่ดีกว่าเราก็เดินทางไปด้วยกันนะครับตลอดการลงทุนจนถึงวันที่เราเกษียณนะฮะแล้วถึงเวลาเราก็มาเจอกันทีนึงนะแล้วก็แยกย้ายเข้าบ้านพักคนชราก็ว่ากันไปนะครับก็ทบทวนมาแล้วว่าไม่ได้มีกองใหม่นะครับไอ้สองกองสีเหลืองที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือเพิ่มมาตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นกองประเภทไหนเนี่ยก็สามารถไปดูรีวิวได้เนาะเป็น Machine Learning ทั้งสองกองนะหุ้นไทยอันหนึ่งแล้วก็หุ้นจีนอันหนึ่งนะครับผมก็ดูผลตอบแทนนะในตอนสามเดือนที่แล้วยังไม่ได้แบบว่าโดดเด่นอะไรมากแต่ว่าล่าสุดมาดูที่รู้สึกว่าหุ้นจีนเนี่ยสามารถที่เอาชนะ Index ได้อยู่พอสมควรนะครับถ้ามีโอกาสลองแวะไปดูได้แต่ยังไม่ได้ถูกบรรจุเข้ามาในพอร์ตแน่นอนนะครับก็เป็นการเงินจริงนะนะครับแล้วก็ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ถ้าท่านสามารถฟังปัจจัยไปปรับใช้ได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็จะเยี่ยมยอดมากๆนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ยังพูดเหมือนเดิมนะ ดูพอร์ต สาม เดือนที่แล้วกันบ้างนะครับ ตอนนั้นก็คือประมาณเดือน สิบ ปลายๆนะ แล้วก็ผมก็ทำคลิปประมาณต้นเดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนั้นนี่โอ้โหยับเลยนะฮะเอ่อสามเดือนนี้ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากบวกอยู่ดีๆนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะ ก็กลับไปลงเหลือประมาณแบบลบหกนะครับ ก็ประมาณลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ เงินหายไปพอสมควรนะครับ แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ท้อถอยเนาะ เราก็ทยอย ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ปรับพอร์ตบ้างนะครับ ตอนนั้นก็หูแดงหมดนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ากลับมาเขียวแล้วนะ กลับมาทยอยเขียวแล้วนะครับ แต่ว่ามีเนื้อหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไป ตอนนั้นมีขาย semi ไปนะฮะ แล้วก็ขาย inno ไปบางส่วนนะครับ ก็ถือว่าตอนนั้นมันปรับตัวลดลงเนาะ แบบรวดเร็วรุนแรงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาทบทวนปัจจัยกันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าใน สาม เดือนที่แล้วเนี่ยก็มองไว้ว่ามีปัจจัยดังนี้เนาะ และข้างล่างก็เป็นแอบหวังว่านะครับ เรามาค่อยๆดูกันไปนะครับ แนวโน้มดอกเบี้ยมีโอกาสขึ้นอีกนะครับ แต่ปีหน้าคาดว่าจะเป็นการปรับขาลงแน่นอน อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ก็คือยังกลัวๆกันอยู่นั่นแหละนะฮะ ก็ยังคงเป็นความจริงข้อนี้อยู่นะฮะ มีแนวโน้มที่จะปรับลดลงแน่นอน เพราะว่าปัจจัยเงินเฟ้อ ปัจจัยเรื่องตลาดแรงงานเนี่ยก็เริ่มเข้าทิศเข้าทางมากขึ้นนะ ตลาดน่าจะคาดหวังการลดดอกเบี้ย แล้วก็อาจจะผิดหวังได้เรื่อยๆนะ โอ้โห อันนี้ก็ยิ่งยิ่งกว่าจริงนะนะ ตอนนี้เราก็เฮ้ยเราจะคาดกันว่าจะได้ลดเดือนสามนะ พอตัวเลขออกมาดีกว่าคาดเฟดออกมาให้ statement บอกว่าเฮ้ยไม่ลดแล้วนะครับอ่ะตลาดก็กลับมามีแรงขายบ้างนะครับ แต่ขายไม่ได้เยอะมากนะนะลองสังเกตดีๆนะ ความขัดแย้งไม่ขยายวงนะครับโอเคนะนะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องการขนส่งน้ำมงน้ำมันอะไรก็ว่าไปมันไม่ได้ขยายวงมากนะครับ สงครามก็ดูจะเงียบๆกันไปนะครับ แนวโน้มเงินเฟ้อมีทิศทางชัดเจนนะครับ อันนี้ชัดเจนนะ soft landing นะครับโอ้ถูกต้องนะครับ คุณพงษ์นี่อ่าน paper มาแล้วก็สมควรค่าแก่เวลาที่เสียไปนะ ก็สามารถที่จะพอคาดเดาได้ถูกต้องพอสมควรนะ ราคาหุ้นทั่วโลกอยู่ในจุดที่ซื้อได้นะครับ ก็ขึ้นต่อนะนะฮะกอง global quality นี่โอ้โหขึ้นเท่าพอๆกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยยกเว้นสหรัฐนะครับที่มันไม่เคยถูกนะครับ ไม่ได้บอกว่าซื้อไม่ได้นะ ซื้อได้แต่มันไม่เคยถูกนะมันแพงอยู่นะครับ มันไม่ได้แปลว่าจะลงด้วยซ้ำนะ มันก็ขึ้นต่อเนาะ ความเสี่ยงคือเศรษฐกิจถูกบังคับให้ชะลอตัวนะครับและมีผลรุนแรงกว่าคาด ตอนนั้นคาดกันว่าโอกาสเกิดประมาณหนึ่งในสิบนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะเกิดนะครับ ก็ถือว่าถูกเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับ Phongthorn TV นิดหนึ่งนะ เฟดหลังจากมีท่าทีอ่อนลงนะครับ อันนี้แอบหวังเบาๆนะ แบบว่าเป็นความแบบคาดการณ์ของส่วนตัวเองนะ เฟดอาจจะมีท่าทีอ่อนลงนะ สามารถเริ่มคุยลดดอกได้เร็ว อันนี้ไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดนะฮะ แล้วมากกว่า ศูนย์จุดห้า อันนี้น่าจะมากกว่า ศูนย์จุดห้า อยู่แล้วนะครับสำหรับปีนี้ไม่เห็นตัวเลขอะไรที่อาจจะทำให้เงินเฟ้อกลับมาร้อนแรงได้อีก อันนี้ผมอ่านข้อมูลเพิ่มเติมมาก็บอกว่าเป็นจริงนะนะฮะ ผู้ประกอบการสามารถรับมือกับเรื่องของสาเหตุของเงินเฟ้อได้ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหน้าร้านนะฮะ สายพานการผลิตหรือการขนส่งโลจิสติกส์ทั่วโลกเนี่ย ก็ทำให้แบบว่าพอมีปัจจัยเข้ามามีผลกระทบ เช่นมี ปัญหาที่ช่องโค้งช่องแคบอะไรเงี้ยต้นทุนในการประกอบธุรกิจเนี่ยไม่ได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับมันขึ้นก็จริงแหละแต่ว่าขึ้นในระดับที่รับมือได้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากยุคโควิดมาเนี่ยผู้ประกอบการทั่วโลกนะก็มีความเสียวนะมีความคุ้นชินกับปัญหาที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีนะครับก็เลยมีการกระจายความเสี่ยงและก็ออกแบบ business model ให้สามารถที่จะรับมือกับความผันผวนได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างเช่นพวกสายเดินเรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมีการวางเส้นทางสำรองไว้นะว่าถ้าเกิดมีปัญหาตรงนี้สามารถกระจายไปที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ได้นะครับทำให้ต้นทุนที่มันอาจจะมีความผันผวนเนี่ยไม่ได้ผันผวนมากอย่างที่เคยเป็นในอดีตนะครับมีการว่างงานเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะยังไม่ค่อยว่างงานกันสักเท่าไหร่เลยนะฮะมันไม่ได้ค่อยเกิดขึ้นบ้างนะค่าแรงเริ่มแบบมีทรงๆนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในสัญญาณที่สนับสนุนให้เฟดตัดสินใจลดดอกแต่อย่างใดนะครับเพื่อลดความร้อนแรงสนับสนุนของอันนี้ก็ว่ากันไปนะการขยายตัวเศรษฐกิจโลกพอเป็นไปได้นะครับไม่มีการล้มเพิ่มเติมนักนะครับ refinancing wall ยังไม่เห็นนะครับอันนี้ก็ถูกต้องเนาะจีนมาตรการกระตุ้นที่ชัดเจนนะนะครับอันนี้ถูกต้องนะฮะเริ่มมีออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าจุดพลุได้บางส่วนนะบวกที่ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้างก็มีนะครับแต่ความจริงจังนี่อาจจะยังไม่มากพอนะครับที่จะกระตุ้นให้โลกไปต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นการทบทวนปัจจัยการลงทุนเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าให้ผลที่ค่อนข้างดีก็คือหุ้นโลกก็ไปต่อจริงๆนะหุ้นสหรัฐก็ยังคงแพงต่อเนื่องนะครับแล้วจีนก็มีมาตรการออกมาสนับสนุนบ้างนะครับแม้ว่าราคาหุ้นอาจจะยังไม่ได้สะท้อนในเชิงที่เป็นแบบเชิงบวกมากนักนะครับอ่ะบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับถ้าอยู่บ้านไม่มีเพื่อนคุยนะครับสามารถเข้าไปจอย Open Chat ของ Phongthorn TV ได้นะครับโดยการสแกน คิว อาร์ หรือไปดูในลิงก์ description ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเพื่อนๆนะครับพี่น้องน่ารักนำข้อมูลการลงทุนนะครับทั้งสั้นบ้างกลางบ้างยาวบ้างเทคนิคก็มีนะครับสามารถเข้าไปจอยด้วยกันได้นะครับปัจจุบันนี้ห้อง Open Chat นี่คุยกันแบบว่า dynamic มากๆนะครับจนได้รางวัลเป็น Super Open Chat เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาร่วมกันสนุกร่วมกันพูดคุยนะครับอ่ะไปต่อกันเลยดีกว่าเราไปดูกันต่อเลยนะฮะสามเดือนนะครับก็บอกว่าสัดส่วนในพอร์ตเนี่ยก็มีทั้งดีมากแล้วก็แย่มากนะครับส่วนที่ดีมากก็เป็นตลาดพัฒนาแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คืออยู่ทรงวิ่งขึ้นหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐไม่ว่าจะเป็นหุ้นโลกเนาะนิกเกอิผมไม่มีนะไม่ไม่ผมไม่มีนะไม่เคยมีอยู่นะครับแต่ว่าเอามาเทียบให้ดูว่าเอ้ยหุ้นญี่ปุ่นมันบวกดีในสายตาของนักลงทุนเนี่ยแต่ว่ามันก็อาจจะในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาซื้อหุ้นสหรัฐไม่ได้นะฮะอันนี้แล้วก็หมดก็เป็นอินโนของเราเนาะนะครับตัวนวัตกรรมที่ผมยังเชื่อว่าการมีอยู่ในพอร์ตยังคงจำเป็นนะสำหรับพอร์ตการลงทุนระยะยาวนะครับแต่ส่วนที่แย่เนี่ยก็คือส่วนที่เป็นเอเชียแล้วก็จีนของเรานั่นเองนะครับ เอ เอ เอ็กซ์ เจ เนี่ยถูกปรับเข้ามาแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยมีลักษณะที่แบบโอ้โหไปในเชิงบวกซะทีเดียวนะยังทรงๆนะครับเป็นจีนซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็น tech จีนนะครับที่ลากพอร์ตลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมว่าผลการลงทุนนะครับของพอร์ต Phongthorn TV จะออกมาหน้าตาออกเป็นทรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเฉลยกันข้างท้ายนะครับก็มีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่แย่นะครับมองว่าเป็นโอกาสไหมส่วนตัวผมมองว่าเป็นโอกาสนะครับแล้วดูถอยยาวไปอีกหน่อยนะบอกว่าตั้งแต่เริ่มบริหาร ตั้งแต่เริ่มลงทุนมาเนี่ยตอนเดือนตุลาปี สองสิบเอ็ด นะครับ ปรากฏว่าเราก็ทยอย ดี ซี เอ โดยที่ปรับสัดส่วนไม่ได้แบบว่า tactical active อะไรมากนะ ก็คือถือ index นะครับ กลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว มีการกระจายความเสี่ยงมาเป็น core and satellite บ้างนะครับ แล้วก็ใช้ตัว passive investment เนี่ยในการพยายามตอบโจทย์เนาะ แล้วก็มี thematic ผสมเข้ามาบ้างนะครับ แต่ปรากฏว่าพอมองไปยาวๆแล้วเนี่ย ปรากฏว่าหุ้นจีนที่เรา ดี ซี เอ หุ้นสหรัฐที่เรา ดี ซี เอ นะสองทางนี่แบบโอ้โห Converse นะ ใส่รองเท้า Converse เดินกันไปคนละทางเลยนะครับ เป็นทางสองแพร่งนะครับ หุ้นสหรัฐนี่โอ้โห ใคร ดี ซี เอ ไปก็จะรู้ว่าโอ้โห ไอ้ตรงที่มันแบบเออถ้าเป็น lump sum นะบวกมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยแต่ถ้าคนที่เป็น ดี ซี เอ ด้วยเนี่ยจะได้ต้นทุนแถวๆนี้เนาะ ได้ต้นทุนแถวๆตอนที่มันปรับตัวลดลงอะแล้วสุดท้ายมันสามารถ recover ได้แบบเนี้ยแสดงว่าคุณจะมีผลตอบแทนส่วนเพิ่มที่เก็บตุนมาจากตรงตอน ดี ซี เอ ตรงนี้บวกเข้าไปด้วยนะครับ บวกเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวบีดูให้ดูตอนท้ายนะแม่มันช่างน่าเจ็บใจจริงๆนะครับ แล้วถ้าเป็นหุ้นจีนนะแบบถ้าท่าน ดี ซี เอ ไปด้วยนะ ดี ซี เอ ไปด้วยเนี่ยก็จะได้ต้นทุนที่แบบว่าแพงกว่าปัจจุบันโดยเปรียบเทียบนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่าน ดี ซี เอ ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้า ดี ซี เอ ในสินทรัพย์กลุ่มที่ผลตอบแทนมันค่อยๆ ลดลงเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าพิสมัยสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูยาวๆว่าเอ้ยการที่เรามีสัดส่วนที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยเรื่อยๆเลยนะ แล้วเรา ดี ซี เอ เข้าไปได้เลยมันส่งผลกระทบต่อการถ่วงพอร์ตอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าท่านติดตามก็จะพอทราบว่าผมให้สัดส่วนในหุ้นจีนเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผลกระทบในผลตอบแทนนะฮะ เรามาดูปัจจัยการลงทุนกันก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูว่าเราจะปรับกลยุทธ์อย่างไรนะครับในช่วง สาม เดือนข้างหน้า สอง สาม สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเงินเฟ้อชะลอลงต่อนะครับ ตลาดแรงงานชะลอความร้อนแรงนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยปรับลดลงได้ไม่เกินไตรมาสสองนะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนหกนะครับ ครั้งแรกต้องเดือนหกนะนะฮะถ้าถ้าช้ากว่านี้นี่คือแย่แล้วนะฮะหุ้นได้มีเทกันใหญ่ๆสักรอบแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้ปรับได้สักประมาณก่อนกลางปีนะ น่าจะเป็นข่าวที่ยังพอฟังแล้วดูดีได้อยู่นะครับ เศรษฐกิจสหรัฐและโลกพัฒนาแล้วจะเป็น soft landing นะครับ หรือ even นะหรือ no landing เลยซะทีเดียวก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าโอ้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยแข็งแกร่งซะเหลือเกินนะครับ ไตรมาสสี่นะครับ โอ้โห ออกมาแบบเบิกเกือบบวกเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์นะ เราก็ทำนายกันนะบอกโอ้โหปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจต้องมี recession แน่นอนเลย แต่ปรากฏแข็งแรงกว่าที่คาดนะครับ ราคาหุ้นยังคงแพงต่อไปนะครับ ผมไม่คิดว่าจะมีการพักฐานแบบรุนแรงนะครับ คาดหวังการกระจายตัวของหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยที่กระจุกตัวอยู่ในเจ็ดนางฟ้าเนี่ยค่อยๆ คลี่คลายออกมาขนาดกลางกับขนาดเล็กบ้างนะครับ ถ้าตลาดจะไปต่อนะครับ มันต้องมีการ broadening นะฮะ ถ้าแบบกระจุกตัวต่อไปแบบนี้แล้วก็เกินแบบสักครึ่งปีเนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าเกิด bubble ได้นะครับ เทแรงๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปต่อสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือว่าไอ้แน่นอนแหละไอ้เจ็ดตัวอาจจะเหลือแค่ ห้า อาจจะเหลือแค่สี่เนาะ เพราะก็จะมีบางตัวที่เริ่มแบบว่าถอยๆไปนะ อย่างเทสตงเทสลาอย่างนี้นะครับ แต่ต้องกระจายเงินต้องไม่ไหลออกนะ ต้องไหลมาที่ตัวกลางกับตัวเล็กนะครับ พยุงให้ตลาดหุ้นมันสามารถไปต่อได้นะครับ ถ้ากระจุกต่อนี่ไม่ดีแน่นอนนะครับ จีนเริ่มมีการกระตุ้นบ้างแล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นกันไปในช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนาะแต่เสียงส่วนใหญ่เนี่ยคือ consensus ของนักวิเคราะห์มองว่าแม่มันยังไม่พอนะฮะจำนวนที่เงินที่ออกมาเนี่ยก็ยังเป็นเพียงข่าวลือบ้างในบางส่วนเนาะแล้วก็การปล่อยความลดความเข้มงวดเนี่ยก็เป็นในส่วนที่แบบว่ายังไม่ได้มีผลมากมายนะยังไม่ได้เห็นแบบเดินออกมาจับมือประกาศอย่างจริงจังนะถึงว่าจะมีมาตรการในเรื่องของการห้าม short sell นะไปคุยกับกลตกลตนะครับกลตจีนนะไม่ใช่กลตไทยนะครับก็ยังไม่พอนะครับก็ถือว่าเป็นปกตินะนะคนมันแบบอยู่ในภาวะที่แบบเอ่อกลัวมากๆนะหรืออยู่ในภาวะที่แบบว่าเบื่อมากๆเขาเรียกว่าเบื่อมากๆแล้วกันนะนะมันมันก็แบบว่าแหมมันยังไม่พอหรอกขอดูอีกหน่อยนะครับเพราะว่าลงมาลึกขนาดนี้เนี่ยรอให้ฟื้นแล้วค่อยเข้าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ valuation เขาก็ค่อนข้างถูกนะรออีกหน่อยรอมันผงกหัวนิดนึงค่อยเข้าก็ยังได้นะครับแต่สำหรับเรานะสำหรับเราก็คือ ดี ซี เอ ต่อนะยิ่งมีข่าวดียิ่งแบบโอ้โหยิ่งมั่นใจนะโอ้ยเรามาถูกทางแล้วจังหวะที่เราเข้านี่ต้องเป็นการเฉลี่ยต้นทุนให้ถูกลงแน่ๆเลยนะครับแต่ถ้าดูกราฟย้อนหลังสองปีกว่าดูทรงจะไม่ใช่แบบนั้นนะยิ่งถั่วยิ่งถูกนะเหมือนราคาจีนต่อรองกันได้เลยนะครับคาดว่าจะสามารถฟื้นได้หรืออย่างน้อยนะครับขอให้ไม่แย่ไปกว่านี้นะครับผมบอกว่าผมก็จะทำเป็นปัจจัยนะแล้วก็สามเดือนหน้าเราก็จะมาดูกันเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละ bullet ที่เขียนออกมาเนี่ยค่อนข้างจะมีความมีเหตุผลรองรับแน่นอนแหละแต่ถ้าเล่าแล้วมันจะยาวนะผลของนวัตกรรมนะครับ Innovation ยังเดินทางแสดงศักยภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ โดย paper ล่าสุดของ Big Idea ของคุณเคที่นะ ก็ออกมา confirm นะว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยพูดมาตลอด สามสี่ ปีนะ ก็ถูกลงนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าพอ paper ออกมาไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยมีใครสรุปสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นที่น่าน้อยใจนะ แต่ว่าตัวเลขดีนะนะเรื่องของการลดลงของต้นทุนในการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับนวัตกรรมเนี่ยมันค่อยๆถูกลงตามคาดการณ์นะครับและน่าจะทำให้เกิดการ scale up ในวงกว้างได้นะครับทั้ง Bitcoin ทั้ง เอ ไอ นะครับทั้งพวกพลังงานสะอาดเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็เจ๊เขายังคง confirm อยู่แบบนั้นนะผมก็คิดว่าการมีสัดส่วนนี้ในพอร์ตเนี่ยน่าจะเป็นการสร้างการเติบโตในระยะยาวนะครับโดยบริษัทใหญ่เนี่ยก็คือได้เปรียบเนาะอันนี้ก็ตรงตามที่เราคิดกันนะแต่แนวโน้มจะมีการขยายตัวลงมาที่ขนาดกลางและขนาดเล็กมากขึ้นนะครับก็คือจากผู้ผลิตเนี่ย ก็จะพยายามหาการใช้งานละมาให้แบบเป็น enabler มากขึ้นนะครับก็เอาสิ่งที่คิดค้นมาได้เนี่ยแหละแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจหลังจากไป take over กันมาเรียบร้อยแล้วพอแข่งไปแข่งมาเหลือประมาณ สองสาม เจ้าเนี่ยที่เหลือก็ต้องเอาไปสู่ go to market เนาะนะครับเอาไปให้ใช้และให้เกิดส่วนต่างของราคาให้เกิด margin ให้เกิด profit มากขึ้นนะครับคนที่เป็นขนาดกลางกับขนาดเล็กหรือเรียกได้ว่ากลางน้ำกับปลายน้ำเนี่ยก็จะสามารถมีการใช้งานในส่วนของนวัตกรรมเช่น เอ ไอ เช่น ChatGPT ที่มันถูกลงถูกลง แล้วก็นำไปใช้ประกอบธุรกิจได้มีประโยชน์มากขึ้นนะครับก็จะเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับแต่ผู้เล่นรายใหญ่ก็จะยังใหญ่อยู่แบบนั้นนะฮะอันนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจทีเดียวนะตราสารหนี้นะครับจะเข้ามามีบทบาทของพอร์ตการลงทุนทั่วโลกมากขึ้นนะครับการไหลเข้าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ร้อนแรงเหมือนก่อนนะเหมือนสมัยยุคที่แบบดอกเบี้ยต่ำๆนะไม่มีที่ไปนะเงินจะลงทุนก็ต้องไหลเข้าตลาดหุ้นไหลเข้ากลุ่ม tech นะครับแต่ว่าตอนนี้ดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีบางเอ่อบางส่วนนั่นแหละที่ขอคิดนั่นแหละว่าจะเข้าไปลงทุนในหุ้นตอนนี้ราคาก็แพงแสนแพงนะครับเอ่อถ้าแบบรับ valuation ไม่ได้อาจจะไปขอพักในตราสารหนี้ก่อนอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียก็คือว่า อาจจะไม่เห็นการแบบ shoot up ของบางกลุ่มแบบรวดเร็วเหมือนสมัยก่อนโควิดเนาะแต่ว่าข้อดีก็คือว่าตลาดก็จะมีความผันผวนน้อยลงนะครับผู้เล่นส่วนหนึ่งเนี่ยไปนั่งรออยู่ข้างสนามนะครับกับตราสารหนี้ที่ดอกเบี้ยก็ถือว่าใช้ได้ในปัจจุบันนะครับสรุปก็คือลงมาซื้อนะครับลงมาให้ซื้อนะครับหรือว่าถ้า ดี ซี เอ ก็ ดี ซี เอ ต่อเนื่องนะครับเอ่อตอนนี้เป็นภาวะค่อนข้างยากทีเดียวสำหรับคนที่ทำ timing เนาะเพราะว่าพอมันแพงแล้วเนี่ยมันจะถูกกว่านี้ได้อีกมากๆนะครับถ้ามันมีเหตุผลที่เป็นปัจจัย negative เข้ามานะครับแต่ว่าเราสาย ดี ซี เอ นะครับเราทำมาต่อเนื่องเราก็ทำต่อไปนะครับปีของการลดดอกนะครับแล้วก็ปีที่เศรษฐกิจจะไม่พังรุนแรงนะครับแต่ถ้ามีความเสี่ยงเนาะแต่ถ้ามีความเสี่ยงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอ่อเอามารีบรายงานนะไม่ต้องรอสามเดือนนะถ้ามันแบบดูทรงแล้วแบบจะหักหัวแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตนะครับเพื่อให้เรามีความปลอดภัยในการลงทุนกับเงินระยะยาวของเรานะครับความเสี่ยงก็คือ hard landing นะถ้าจะมีนะการขึ้นดอกเบี้ยถ้ามีโอกาสเนาะหรือว่ามีแบงก์เล็กหรืออสังหาบางเจ้าเนี่ยที่เกี่ยวกับพวกออฟฟิศพวกอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะแบบว่าเกิดการล้มเกิดขึ้นเนี่ยผมจะรีบมาอัปเดตให้กับท่านแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือมุมมองในสามเดือนข้างหน้าจนถึงเดือนสี่เดือนห้าปียี่สิบสี่นะครับทีนี้มาดูพอร์ตกันบ้างนะปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่า ค่อยๆดูไปทีละส่วนนะก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะก็สัดส่วนก็คือสามปีเนาะแต่ว่าผมก็มีทำ tactical เล็กน้อยนะฮะก็คือมีการเพิ่มสัดส่วนในกลุ่มที่เป็น A share นะก่อนหน้านี้มันลงมาเยอะนะนะครับแล้วก็มีการเพิ่มสัดส่วนในส่วนของ Innovation นะครับซึ่งก็ถือว่าถูกบ้างผิดบ้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าสามเดือนที่ผ่านมาผลตอบแทนของหุ้นโลกนะฮะแล้วก็หุ้นต่างๆของกลุ่มต่างๆเนี่ยขึ้นมาได้ดีนะครับจะมีลบอยู่แค่ส่วนของที่เป็นจีนแค่นี้นะลบไปเจ็ดกับลบไปสิบสามนะครับค่อนข้างโหดร้ายทีเดียวนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยพอร์ตทั้งหมดนะครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมาประมาณเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้ทั้งพอร์ตการลงทุนเนี่ยผลตอบแทนปัจจุบันอยู่ที่ประมาณลบ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับก็ขึ้นมาลงทุนไปทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ปัจจุบันขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะพันกว่าบาทนะครับก็ถือว่าสามารถ recover กลับมาได้พอสมควรนะครับถามว่าตัวที่แบบโอ้ยมาดีๆเลยนะคือ semi เนาะนะตัวที่เป็น Inno ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเอ่อ Innovation Healthcare นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่แบบโอ้โหโกงตายมาตลอดนะฮะบวกมาเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้น Global Quality ยังเอาไม่อยู่นะฮะแต่ในส่วนที่เป็นหุ้นกลุ่ม Value นะหรือว่ากลุ่มที่เป็นหุ้นถูกๆนะก่อนก่อนหน้านี้ที่เราชอบกันเยอะๆเนี่ยก็ตัวที่เป็นเอ่อ G Global Value เนาะกับตัวที่เป็น พี จี เอฟ นะฮะเลือกสาม sector ที่ถูกที่สุดในช่วงเวลานั้นนะครับก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่สู้ไม่ได้นะเรียกว่าสู้กลุ่ม growth กลุ่มนวัตกรรมไม่ได้เลยซะทีเดียวนะครับถือว่าเราก็หลบได้ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าที่หลบไม่พ้นก็คือหุ้นจีนกับเอเชีย เอ็กซ์ Japan เนี่ยนะฮะที่แบบยังทรงๆสุดๆกันอยู่ตรงนี้นะครับยุโรปก็ไปได้ดีนะครับส่วนเวียดนามก็ฟื้นมาได้ถึง สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้สถานะปัจจุบันนี้นะครับพอร์ตที่เป็นผลตอบแทน profit and loss ในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าตัวที่ค่อนข้างน่าภูมิใจเลยก็คือตัวที่เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะกลับมาบวกจนได้นะครับทั้งๆที่เพิ่งมีการสลับไปเร็วๆนี้นะฮะก็ให้ผลตอบแทนที่ดีนะแล้วก็เรื่องของ innovation นะครับ ดี ซี เอ มาต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็น overweight ซะด้วยนะฮะให้ผลตอบแทนแบบ absolute แล้วอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าค่อยๆดีแล้วนะครับอันนี้ชอบจังเลยนะฮะแล้วก็เวียดนามนะครับสามารถให้ผลตอบแทนในฐานะ frontier market ได้นะครับแต่มีส่วนที่ค่อนข้างน่าผิดหวังและตัวเลขที่เราดูกันไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าตั้งแต่เริ่มลงทุนมาหุ้นจีนนี่ลากลงมาพอสมควรนะยิ่ง ดี ซี เอ ยิ่งใส่นะครับยิ่งส่งผลกระทบต่อพอร์ตการลงทุนนะครับลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือถืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลดสัดส่วนโดยธรรมชาตินะครับเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคทีนี้มาดูกันนะครับไปกันต่อนะครับบอกว่าบวกกลับมาได้นะครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแพ้ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบกระจุยเลยนะฮะดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไปเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือ index เฉยๆถือดัชนีเฉยๆก็ชนะได้นะใช้เวลาน้อยกว่าไม่เมื่อยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์หนึ่งนะว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะจัดพอร์ตได้ก็จริงนะกระจายความเสี่ยงได้ก็จริงนะมีมุมมองในการลงทุนได้แต่สุดท้ายดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็กลับมาตีแสกหน้าเราอีกว่าเอ้ยในอดีตที่ผ่านมาเขาชนะมาตลอดและ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ชนะพอร์ตที่เราจัดมาอย่างยากลำบากนะครับพอร์ตพยายามกระจายความเสี่ยงนะเน้น growth เน้นมวยรองนะครับเน้น thematic นะครับโอ้ตัว thematic เราก็พุ่งได้ดีนะกลุ่มล่างเนี้ยพุ่งได้ดีนะนะครับแต่ว่านะฮะดันไปแพ้เหนื่อยฟรีนะครับแบบนี้ก็แอบเซ็งนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็เรียนรู้แล้วก็เดินกันต่อนะครับผมจะให้เวลาจีนอีกหนึ่งปีนะครับถ้าบอกปรับพอร์ตไหมจะเอาจีนออกไหมจะเอา ซี เทค ออกไหมนะครับผมให้เวลาเขาอีกหนึ่งปีนะครับรอมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมนะครับรวมกันไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสี่ยงมากๆแล้วนะสำหรับการมีจีนแล้วก็มีเอเชียเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะรวม emerging market ด้วยก็ได้นะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ไม่ดีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องยอมรับกันไปนะ ARK นะครับลงทุน ดี ซี เอ มา สอง ปีกว่านะมีกำไรกับเขาเหมือนกันนะครับถึงแม้จะผันผวนมากๆก็ตามนะเซมิคอนดักเตอร์นะครับขายหมูยาวๆไปนะเดิมทีมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขายตอนมันบวกเกือบ สี่สิบ เนาะตัวลงไปไตรมาสที่แล้วนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมันเด้งกลับมาโหรุนแรงนะครับไม่กล้าซื้อนะครับอันนี้เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะขอพิจารณาอีกสักนิดนึงนะครับว่าต้นทุนเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับขอปรับ เอ เอ็กซ์ เจ นะครับ Asia ex Japan เป็น เอส ซี บี ยู เอส เอ นะครับเป็น ยู เอส Large Cap นะครับ Growth นะครับก็คือสายเติบโตแต่ขอเป็นหุ้นใหญ่หน่อยนะครับของทาง Morgan Stanley นะนะครับไอเดียก็คือเอ่อเนื่องจากความเสี่ยงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเอ่อตัว emerging market หรือว่าตัวจีนเนี่ยให้ผลตอบแทนที่แบบถ่วงพอร์ตพอสมควรนะครับเราก็ต้องทำอะไรบางอย่างนะผมก็ต้องขออนุญาตไอเดียก็คือการลดสัดส่วน emerging market ไปเพิ่ม develop market นะครับแล้วก็ถือซะว่าถือข้าม recession ไปเลยนะนะครับถ้ามันจะผันผวนระหว่างทางเนี่ยต้องยอมรับนะฮะเพราะว่าราคาหุ้นปัจจุบันก็ไม่ได้ถูกแล้วนะครับแล้วก็ให้มีการกระจายตัวออกไปจากเจ็ดนางฟ้านะครับแล้วเราก็ไปรอรับแถวแถวเอ่อ mid to large cap แถวๆนั้นนะครับในหุ้น ยู เอส นะครับตอนนี้ก็คือมี สาม สมมติฐานนี้นะถ้ามันไม่จริงกองนี้ก็อาจจะไม่ perform ก็ได้นะครับที่เลือกหุ้นอาจจะแบบมีความแบบไอตัวกำไรมันอาจจะโพล้เพล้นิดนึงนะไม่ได้เป็นบริษัทที่กำไรแบบเน้นๆนะคือแบบอาจจะแบบว่าเอ้ยกำลังอยู่ในช่วงกำลังเติบโตอยู่พอสมควรนะครับก็คืออันนี้เป็นไอเดียนะครับในการที่จะปรับ Asia ex Japan ออกไปอยู่ในกลุ่มหุ้น ยู เอส บ้างนะครับจริงๆตั้งใจจะเอา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไปเป็น global quality แหละแต่ไปดูสัดส่วนไส้ในแล้วปรากฏว่าเป็นสหรัฐไป เจ็ดสิบ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยคิดว่าปรับไปก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรไหนๆเราก็จะมีสัดส่วนหุ้นจีนแล้วก็ยุโรปอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถือต่อเพราะว่ามันก็เป็น ห้าร้อย ตัวเนะถ้ากระจายตัวมาไอ้ตัวนี้ก็น่าจะได้ผลเหมือนกันนะอยากลง ยู เอส Small Cap นะแต่ว่าไม่มีกองให้เลือกนะครับถ้า เค เค พี ได้ยินก็อาจจะลองออก ยู เอส Small Cap มาให้เราเลือกลงทุนในภาวะที่เศรษฐกิจจะฟื้นตัวก็น่าจะดีนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ rebalance จีนกลับมาให้คงอยู่ในสัดส่วนตามพอร์ตนะครับถือว่าเป็นการ take profit หุ้นสหรัฐหุ้นพัฒนาแล้วมาเพิ่มสัดส่วนนะครับที่พร่องไปนะของ China Tech นะครับที่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ เจ็ด จุดเก้า นะก็เพิ่มกลับเข้าไปสองเนาะแล้วก็ตัว China A Share นะครับที่ลงมาเหลือ สิบแปด นะครับก็ขายตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มาโปะลงไปให้มันสัดส่วนนะเรียกได้ว่าเป็นการ take profit เบาๆระหว่างทางรวมๆกันประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเพื่อไปซื้อของถูกที่เราคาดการณ์ว่ามันจะฟื้นได้ในช่วงปีข้างหน้านี้นะครับเราจะรอคุณอีกหนึ่งปีนะครับสำหรับหุ้นจีนนะถ้าปีหน้ายังไม่ work นะครับก็ต้องคิดกันดีแล้วว่าจะไปอยู่กลุ่มไหนต่อนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับพอร์ต Phongthorn TV E-Class ในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ในการปรับพอร์ตของท่านนะหุ้นจีนผมยังถือต่อนะครับหุ้น ยู เอส Take Profit บางส่วนนะครับแล้วก็ขยับจาก Asia ex Japan ไปอยู่ ยู เอส Large Cap Growth นะครับก็ลองดูว่าพอร์ตเราจะผันผวนขึ้นไหมนะครับแล้วก็จะรับมือเศรษฐกิจที่มันจะมีโอกาส Soft Landing ได้หรือเปล่านะครับบนภาพที่ว่าดอกเบี้ยต้องมีแนวโน้มเดินทางสู่การลดลงตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ และช้าสุดไม่เกินกลางปีนะครับก็สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับอยากจะคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ Subscribe เป็นเพื่อนกันกับ Phongthorn TV ก็ยินดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ